นิตยาพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวตลาดน้ำท่าคานะคะ ตลาดน้ำท่าคานี้ตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวานะคะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นตลาดน้ำที่เปิดเช้าเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเช้านะคะถึงช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ยังเป็นตลาดน้ำที่ได้สัมผัสชีวิตบ้านๆเลยนะของชาวสวนนะคะ ก็จะมีสองโซนนะคะ ตลาดนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนบกนะคะ ที่มีพืชผักผลไม้นะของชาวสวนนะคะ มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะคะที่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น เป็นเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ของชาวบ้านชาวสวนอยู่เลยนะคะ ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยจะเป็นตลาดที่เล็กนะคะ แต่ดูแล้วแล้วเงียบสงบนะคะ แล้วก็ยังมีวิถีธรรมชาตินะคะ ถ้าใครที่ชอบแนวแบบนี้นะคะ ก็ลองมาเที่ยวดูได้นะคะ แล้วก็จะได้ทานของอร่อยๆของที่นี่ด้วยนะคะ มีทั้งของอร่อยที่ชอบนะคะ ที่ใครชอบก็ลองดูหรือซื้อกลับไปฝากก็ได้นะคะ และโซนก็ตอนนี้ก็จะมีโซน อันนี้จะเป็นโซนบกนะคะ แล้วก็จะมีตลาดที่เป็นโซนน้ำนะคะ โซนน้ำนี่ก็จะเป็นชาวสวนนะคะ ที่เขาพายเรือมาเนี่ยขายผักผลไม้ที่เขาปลูกเองด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งของกินนะคะ แล้วก็พืชผักนะคะ ที่ให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ ก็ยังเป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่วิถีธรรมชาตินะคะ เพราะตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่มีอายุยาวนานเกือบร้อยปีแล้วนะคะ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ ที่เป็นชาวสวนนะคะ แล้วแม่ค้าที่นี่นะคะ ก็อัธยาศัยที่ดีมากๆเลยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คุยเล่นนะคะ ใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศนี้ได้นะคะ ที่อำเภออัมพวาจัง